สวัสดีค่ะทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อนี้มาชมการแสดงพื้นบ้านค่ะ
เอาไปลีลาหลายครับ
ของชาวรัตนบุรีนะคะ
เอายาวทีนี้
งานเจ้าพ่อศรีนครเต่าเฒ่าเธอค่ะ
เอาเด้อคะนี้ละแม่เอาเด้อคะนี้ละพ่อพ่อเมื่อเบา สำนันสำนันยาวเบิ้งหมอแคนสำนันยาวเบิ้งหมอแคนสูดสแนนไล่ลำนำเลยยาอายพวกไก่ละมาเว้าหมอกองหมอสิงคอยมาเว้าหมอกองหมอสิงหมอลำผู้หญิงตลอดทั้งมาเต็มมาเน้นใส่วิน ได้ยินไหมจ้าน้องลาได้ยินไหมจ้าน้องลาเสียงดังมานี่คือเสียงแสงทองฝากให้แฟนๆฝากให้แฟนๆทุกทแดนตามลมเลยลองเสียงนี้คือเสียงแสงทองเสียงนี้คือเสียงแสงทองฝากให้พี่น้องทุกคนที่มา สอยสอยพี่น้องฟังสอย เมี่ยงวัดเขียว โตเดียวซ้ำเล่า บัดตอมของผู้เฒ่าตอมเข้าเดียวกันนี้ บัดตามตอมของผู้เฒ่าตอมไม่ได้พ่อเข้า บัดตอมของผู้สาวเหมือนมือกับว่าหนีจักเทือนี่ก็สอยพี่น้อง อาจักน้อยสิสอยอีกนะพี่น้องเออ
เจ้าไทย เจ้าไทยวัยรุ่นทุกคนเนี่ยได้ทางไกล มีใครเข้ามาแอบชวนอย่าได้ไปรวนให้กันใส่ใจ ถ้ากิน50เข้าไป ถ้ากิน50เข้าไปตายก่อนจงไว้ถ้าใครไม่เชื่อพิษบังได้เหลือดูใจ ใครขายเจ้านายจับได้ ใครขายเจ้านายจับได้เอาไปประหารมาประกาศโลกข่าวบ่ว่านม
ตามุดลงยับมามองแนบเบิ่งไกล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 เนาะไกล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  ไอ้แต่แม่นบัวไกลสักไล่ทั้งหลังทั้งหน้าสักไล่ทั้งหลังทั้งหน้าสักแก้มบนขาสักแก้วสักไหลสักทางเพิ่งแล้วยังสักทางใต้ทางเพิ่งแล้วยังสักทางใต้ ไล่แต่แม่นบัวไกลสักไล่โกเกสวยดีสักไล่โกเกสวยดีคุณลสตรีสยามเมืองไทยใครเห็นบอกว่าชอบใจ ใครเห็นบ บอกว่าสอบใจเห็นแล้วอยากไปเป็นทุ่งชีวาเห็นแล้วอยากพาไปขึ้นสวรรค์
ชาวอำเภอรัตนบุรีได้จัด เป็น กิจกรรมร่วมกัน โดยเฉพาะพี่น้อง ทั้งชุมชนหมู่16ทั้งชุมชน บ้านหวายนี่ราชบุรณะมาร่วมกันนี่ โดยบ่ต้อง มีอย่างได้ปรึกษาซ้อมกันเพื่อจะให้มาทำมาเล่นในช่วงเทศบาลมาร่วมกันนะครับ เอา ประธานชุมชนว่าจังไดคือว่าอาจารย์ วันนี้เดี๋ยวบุ๊กอะ สมควร โอ้เดี๋ยว ให้ผม เอา ละเพิ่นว่าบุญเอ๋ยบุญพี่น้องชาวอำเภอรัตนบุรีที่เคยสร้างและจงว่าเป็นหนทาง พ่อยได้ เที่ยว ไต ละยามีบาปมาแรงเขียง ละยามีเวรมาแรงใจคุณพอทำบุญเจ้ากะสร้างสิ่งทานเจ้า กะแจง ถึงสวรรค์ขั้นแองแมงถึงสวรรค์ขั้นแองแมงผุนเด้อเจ้า มาท้าตายอีแม่ เอ้ย โอ้โห ละลา สาธุ เอาเชิญท่านนายกครับ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับหมอลำกรซิ่งจาก ชุมชนหมู่ 2หมู่ 16 ด้วยนะคะตำบลรัตนบุรีนะคะถือว่าเป็นการสืบสานมรดกประเพณี